ยินดีต้อนรับสู่รายการ World History การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกของโลก เกิดขึ้นโดยสหรัฐอเมริกา โดยระเบิดนิวเคลียร์ที่ใช้ในการทดลองตอนนั้นมีชื่อว่า Trinity เป็นระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลก การทดลองเกิดขึ้นในทะเลทรายรัฐนิวเม็กซิโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็ได้มีการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ทั่วโลกอีกกว่า สองพัน ครั้ง โดยเฉพาะในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ถี่ขึ้น รวมถึงมีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นการนำมา ซึ่งการพัฒนาอาวุธร้ายแรงที่อานุภาพในการทำลายล้างสูงขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลก Trinity ระเบิดนิวเคลียร์ แบ่งตามปฏิกิริยานิวเคลียร์ออกได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คือแบบนิวเคลียร์ฟิชชัน และนิวเคลียร์ฟิวชัน ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน จะอาศัยการยิงนิวตรอนใส่เข้าไปในธาตุหนัก ทำให้เกิดการแตกตัวของธาตุหนัก และปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ตามสูตรสมการของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์โดยทั่วไป เราจะเรียกว่า atomic bomb หรือเรียกว่า ระเบิดปรมาณูระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน หรือระเบิดไฮโดรเจน ซึ่งจะตรงกันข้ามกับแบบปฏิกิริยาฟิชชันที่เป็นการแตกตัวของธาตุที่หนักแต่ฟิวชันเป็นการรวมตัวของธาตุที่เบา เช่นไฮโดรเจน มารวมกันเป็นฮีเลียม ในกระบวนการจะมีมวลสารส่วนหนึ่งหายไป ซึ่งกลายไปเป็นพลังงานตามสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองเช่นกัน พลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันจะมีค่ามากกว่าพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน ทำให้ระเบิดชนิดนี้มีความรุนแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันระเบิดอีกแบบหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้ไม่ถูกพูดถึงกันแล้ว คือ ระเบิดนิวตรอนโดยระเบิดนี้จะมีลักษณะแปลก คือไม่ได้เป็นแบบฟิชชัน หรือแบบฟิวชันเต็มตัว เพราะอานุภาพของมันไม่ได้เกิดจากแรงการระเบิด แต่การระเบิดของมันทำให้เกิดรังสีที่เข้มข้น รังสีนิวตรอนจำนวนมาก เช่น เมื่อทิ้งระเบิดลงในเมือง หรือยิงใส่พาหนะต่างๆทั้งเมือง และพาหนะยังไม่ระเบิด แต่มันจะเกิดกัมมันตภาพรังสีในบริเวณนั้น และที่สำคัญมันเป็นระเบิดที่ผลิตง่ายกว่า ทั้งสองแบบแรกอีกด้วยสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงได้ก็เพราะระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกทิ้งลงในญี่ปุ่น และถือได้ว่าเป็นการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกและครั้งเดียวของประวัติศาสตร์โลกณเวลานี้ ด้วยเหตุที่ว่าทางสหรัฐอเมริกาต้องการให้ญี่ปุ่นยอมจำนนในสงครามครั้งนั้น ประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนในขณะนั้น จึงได้มีคำสั่งให้ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ถล่มลงที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิโดยระเบิดนิวเคลียร์สองลูกนั้นเป็นที่รู้จักในชื่อลิตเติ้ลบอยและแฟตแมนระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกลิตเติ้ลบอยระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกแฟตแมนโดยคิวแรกเป็นของลิตเติ้ลบอยที่บรรทุกใส่เครื่องบินถล่มลงที่เมืองฮิโรชิมาทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน หลังจากนั้น สาม วันก็เป็นคิวของแฟตแมนที่ถล่มลงที่เมืองนางาซากิมีผู้เสียชีวิตถึง แปดหมื่น คน ด้วยระเบิดนิวเคลียร์ทั้งสองลูกนี้เองได้สร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนเป็นจำนวนมาก ทำให้ญี่ปุ่นต้องยอมจำนนในสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นการยุติสงครามโลกครั้งที่สองลงในเวลาถัดมา เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ